แย่งตำแหน่งประธานสภาเพื่อไทยจะเอาตำแหน่งประธานสภาไปเพราะอะไร เพราะอะไร ก็เพราะว่าคุณมีแผนสองจะเอาแคนดิเดตนายก ถ้าเกิดพิธาโดนสอย คุณอาจจะไม่ได้ใช้แคนดิเดตนายกของพรรคคุณเองหรือเปล่า คุณอาจจะสลัดขั้วสลายขั้วและจับขั้วใหม่หรือเปล่า ทำไมผมพูดอย่างนั้น ก็วันนี้คุณแสดงอาการบอกว่าคุณจะดันพรรคก้าวไกล อุ้ยสนับสนุนพรรคก้าวไกล เราให้พรรคก้าวไกลเดินไป แต่ลักษณะท่าทีคุณดูไม่ได้สนับสนุนเลย
อืม
นะ คุณกวาดเอากระทรวงเกรดเอไปหมดนะ คุณจะเอาประธานสภาด้วย คุณอ้างว่าห่างกันสิบเสียง คุณอ้างว่าจะกินรวบนะคุณอ้างว่าเดี๋ยวจะเป็นฝ่ายค้าน
อืม
คุณอ้างว่าจะเลือกร้อยสี่สิบหรือจะเลือกหกเสียง เห็นไหม นี่คุณหาเรื่องนี่
อืม
แล้วล่ะ ดังนั้นพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมให้เวลานะ ไม่นานหรอกครับ
ครับ
ทีนี้อย่าหาว่าผมเป็นตัวตัวเสี้ยม เป็นหาว่าผมเป็นตัวอะไรเลยนะ แต่เพียงแต่ผมเป็นคนที่ดูคนออก ผมเป็นคนที่ดูเกมออกและผมก็เคยเป็นนักการเมืองมาก่อน
อืม